จบครึ่งแรกของปีนี้ทองคำโลก ยู เอส ดอลลาร์สวยบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่เมื่อคืนเริ่มฟื้นรับปิดส่งท้ายของครึ่งปีเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นผลสำเร็จนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน จบครึ่งแรกของปีนี้ทองคำโลก ยู เอส ดอลลาร์สวยบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่เมื่อคืนเริ่มฟื้นรับปิดส่งท้ายของครึ่งปีเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมครับแรงซื้อที่เข้ามาในคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนและสิ้นสุดของไตรมาสที่สองและจบครึ่งแรกของปีเนี่ยราคาทองคำในตลาดโลกถือว่าตีตื้นขึ้นมาได้พอสมควรนะครับ Gold Spot ที่นิวยอร์กสหรัฐส่งมอบทันทีนั้นขึ้นมา สิบหกเหรียญสามสิบแปดเซนต์ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับและดันราคาขึ้นไปปิดที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสามเหรียญห้าสิบห้าเซนต์ขาดเพียงแค่หกเซนต์หกเหรียญกว่าๆนะครับก็จะแตะ สามพันสามร้อย อ่ะไม่เป็นไรนะฮะในขณะเดียวกันนี่นะครับราคาทองคำ Gold Future นิวยอร์กสหรัฐนั้นซื้อไปขายมาปรากฏว่าขึ้นสวยนะฮะยี่สิบเหรียญสิบเซนต์นะครับและดันราคาของ Gold Future ตรงนี้ไงที่เหนือ สามพันสามร้อย ขึ้นไปปิด สามพันสามร้อยเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับหรือว่าขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นนั้นว่าก็หยุดราคาทองคำที่ตกลงไปในวันพฤหัสในวันจันทร์เป็นผลสำเร็จนะครับในขณะที่ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าจบสวยไปเลยสำหรับในครึ่งแรกของปีนี้ราคาทองคำตลาดโลกขึ้นมาถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวยมากเลยนะครับคือทำมาถามว่าทำไมถึงสวยทั้งปีที่แล้วจำได้ไหมครับว่าผลตอบแทนการลงทุนของทองคำนี้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะอันนี้เราแค่ครึ่งทางของปีปีที่แล้วเนี่ยเรา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับจริงๆระหว่างทางในช่วงของไตรมาสที่สองซะด้วยซ้ำไปเราได้เห็นราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปถึงระดับผลตอบแทนถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายอย่างเกิดขึ้นที่ดันราคาทองคำโดยเฉพาะตัวที่เป็นปัจจัยคู่กับราคาทองก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกเทขายอย่างหนักในเมื่อคืนส่งท้ายสำหรับครึ่งปีเมื่อเทียบกับยูโรปรากฏว่าโอ้โหยูโรแข็งค่าในรอบสิบปีเลยครับขณะที่ตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐเทียบสกุลสำคัญในแถบเอเชียลงมาอ่อนค่าต่ำสุดในรอบสี่ปีนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมองนะครับว่าไอ้เจ้าปัจจัยลบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มคลายตัวหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงมันก็จะเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันนะครับนักลงทุนมองนะครับว่าไอ้เรื่องของการเจรจาเรื่องของภาษีการค้าตอนนี้มันเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวันแล้วนะฮะวันนี้วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมเส้นตายเท่าไหร่วันที่เก้าถูกไหมฮะถ้านับเวลาตามในสหรัฐเหลือเวลาเท่าไหร่เก้าวันเท่านั้นเองเป็นเก้าวันที่ถือว่าต้องลุ้นกันแบบวันต่อวันนะครับว่าตกลงแล้วจะปิดดีลได้กี่เจ้าและที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยตกลงจะเลยเส้นตายไหมและถ้าเลยแล้วจะเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่กำลังจับตามองนะครับในขณะเดียวกันนะฮะศึกสงครามตะวันออกกลางเงียบสงบจริงๆฝีมือทรัมป์ต้องยอมรับแกด้วยนะฮะว่าจบศึกสิบสองวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการที่จะมาตอบโต้หรือว่าเกิดปฏิบัติการละเมิดอะไรกันขึ้นมาเลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยดีลใหญ่ๆอย่างแคนาดาก็กลับมาคุยกับอเมริกาทรัมป์นี่ก็ถือว่าถือไพ่ได้เกมที่ดีมากๆเลยนะฮะบีบแคนาดากลับเข้ามาคุยได้เหมือนเดิมในเรื่องของการเจรจาการค้าภาษีเนี่ยนะครับดังนั้นเองนี่นะฮะถ้ามองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ซึ่งเข้าสู่ครึ่งหลังของปีนี้แล้วเนี่ยนะครับการทำกำไรในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ขึ้นเข้าสู่ทองคำเนี่ยในต้นสัปดาห์ดูจะเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นในทุกๆ ปีเป็นประจำนะครับดังนั้นแล้วในช่วงของครึ่งแรกนะครับของปีนี้ผมสรุปไปแล้วนะครับว่าทองคำโลกในเงินสกุลดอลลาร์ขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์มีสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับรวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งนะฮะสำหรับช่วงเรื่องของ gold spot แล้วก็ในส่วนของ gold future นะครับส่วนราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของ gold spot เนี่ยนะครับมีการทำสถิติทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งในครึ่งแรกของปีนี้นะฮะและก็ ราคาที่ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสุดท้ายนี่นะครับก็คือ สามพันห้าร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับส่วน Gold Future นะครับ Gold Future นั้นปรากฏว่าในครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยนะฮะทำสถิติราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของ Gold Future ยี่สิบสาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้น สิบสาม มิถุนายนคือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับนี่เป็นสถิติที่จัดให้กับท่านผู้ชมเลยนะฮะแล้วก็ในครึ่งแรกของปีนี้แถมอีกนิดหนึ่งนะฮะมีสถิติของการแตะหลัก สามพัน ดอลลาร์เนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดห้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ สิบสี่ มีนาคมแตะ สามพัน ดอลลาร์ครั้งแรก สิบหก เมษายนแตะ สามพันสามร้อย สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแตะ สามพันสี่ร้อย เสร็จแล้วก็ ยี่สิบสอง เมษายนแตะ สามพันห้าร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับนี่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนของทองคำที่สวยทีเดียวนะครับในช่วงครึ่งแรกของปีนี้แม้ว่าในช่วงของปลายไตรมาสที่สองจะแผ่วๆพอสมควรนะฮะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยลบกลายเป็นปัจจัยบวกเพราะเรื่องความสงบในตะวันออกกลางเพราะเรื่องการเจรจาการค้ามีความคืบหน้าก็เลยทำให้ทองคำนั้นเหวี่ยงพอสมควรนะครับวันนั้นก็ส่งราคาทองคำให้กับท่านผู้ชมนั้นเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาต่อด้วยทองคำกันต่อเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปเลยนะฮะ ครึ่งหลัง ครึ่งหลังของปีนี้นะท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำเนี่ยหลุด สามพัน ดอลลาร์ป่ะผมถามย้ำอยู่ตลอดเวลานะฮะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อ่านข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมคิดว่าครึ่งหลังของปีนี้ทองคำจะหลุด สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไหมใครคิดว่าหลุดพิมพ์หลุดใครคิดว่าไม่หลุดพิมพ์ไม่หลุดแล้วส่งมาเลยนะครับ